ล้อแม็กสวยๆนะคะล้อแม็กของ RS โดยเฉพาะเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะสามารถพับเบาะได้เรียบเลยนะคะ สามารถวางส่วนของสัมภาระเนี่ยได้กว้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ จะเป็นเบาะนะคะ เบาะผ้าตัดด้วยด้ายส้มนะคะ จะมีลวดลายออกสีส้มนิดนึงนะคะ เรทผ่อนก็จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ มาแล้วค่ะสำหรับขวัญใจวัยรุ่นวัยนักซิ่งนะคะคันนี้เลยค่ะคันนี้จะเป็น Honda Jazz นะคะเป็นรุ่น Limited นะคะไปแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีผลิตแล้วนะคะสำหรับ Honda Jazz นะคะตัว RS นะคะคันนี้จะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะเป็นเครื่อง 1.5 เป็นตัว RS นะคะกระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นโครเมียมออกลมควันนะคะแล้วก็จะมีลายคาร์บอนนะคะคันนี้นะไฟเป็นไฟแบบฮาโดรเจนนะคะซึ่งกระจังหน้าของเขานั้นค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะคะในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ลูกค้าล้อแม็กสวยๆนะคะล้อแม็กของ RS โดยเฉพาะเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ทางด้านคมกระจกนี้นะคะ ในคมกระจกของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยลำตัวของเขาคือสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าตัดกันมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ลงตัวนะคะแล้วก็ในส่วนของประตูของเขานะคะคันนี้จะเป็นแบบปุ่ม smart keyless นะคะ สามารถปลดบล็อกจากด้านข้างได้นะคะ ลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าเนี่ย ไม่สะดวกในการที่แบบว่าจะหยิบกุญแจมาปลดล็อกนะคะ ก็อยู่ในระยะรัศมีที่ใกล้เนี่ยก็สามารถปลดบล็อกอย่างง่ายๆเลยนะคะปลดบล็อกอย่างนี้ได้เลยนะคะ เราดูในส่วนของด้านข้างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันว่าคันนี้เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะคะ แจ๊สนะคะจะได้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดไปนะคะอีให้ดูนะคะคันนี้จะมีไฟท้ายนะคะดวงที่ 3คันนี้จะมีอยู่ตรงส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้าแจ๊ส RS คันนี้นะ อีฟให้ดูนะคะ ห้องเก็บสัมภาระ ว่ามันกว้างขนาดไหน เห็นไหมคะลูกค้าจะเห็นได้ว่านะคะ สามารถพับเบาะได้เรียบเลยนะคะ สามารถวางส่วนของสัมภาระเนี่ยได้กว้างแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ สามารถนอนนะคะปิกนิกหรือว่าจะใช้ในการ เสริมอาชีพนะคะค้าขายออนไลน์ หรือว่าจะไปเสริมในการแบบว่าขายของตามตลาดนัดอะไรเงี้ยอีว่าแจ๊สนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้จะมีถาดรองวางของนะคะ เป็นของแจ๊สโดยเฉพาะเลยนะคะคันนี้จะเป็นแบบว่ากันนะคะ กันน้ำเวลาน้ำหกน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นถาดรองอันเนี้ยมาให้นะคะของเขา ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ ห้องเก็บสัมภาระนี่จะมีอย่างอะไรเห็นไหมคันนี้จะมีถาดรองนะคะ จะมีพวกอะไหล่แม่แรงเครื่องมือแม่แรงอันนี้มาให้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ส่วนของตรงนี้ไปนะ แล้วก็ที่สำคัญนอกจากนะคะ นี่แล้วก็ยังมียางด้วย ซึ่งยางตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ลูกค้าดอกยังอยู่เต็มเลยนะคะลูกค้าก็จะได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ไปด้วยนะ อะค่ะ เราดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
ค่ะในตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของห้องภายในกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นระบบปุ่ม Push Start ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกสบายเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะ ในส่วนของคอนโซลข้างหน้านี้นะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าสามารถลดเสียงปรับเสียงได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยอีกด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนของ คันนี้นะคะจะมีตัว Econ Mode มาให้ด้วยนะคะ เป็นระบบนะคะประหยัดพลังงานนะคะ เชื้อเพลิงนะคะ อันนี้ก็รองรับมาให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของการลื่นเท่าไหร่ อันนี้ก็รองรับมาให้แล้วเช่นกันนะคะ คอนโซลหน้านะคะของเขาคันนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ ซึ่งแอร์เนี่ยเย็นเฉียบมากๆเลยนะคะคันนี้แล้วก็ FM AM นะคะรองรับมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ แอร์จะเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ลูกค้าสามารถปรับนะคะ ปรับอุณหภูมิได้นะคะ ลูกค้า จะมากจะน้อยแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของนี้เนี่ยก็จะมีที่วางแก้วให้นะคะ2จุดด้วยกัน แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์แบบออโต้นะ คันนี้เนี่ยอย่างที่อีฟบอกว่าจะมีกล้องหลังมาให้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวอีฟเข้าเกียร์ให้ดูว่ากล้องหลังของเขาน่ะเป็นไง เห็นไหมคะ สามารถปรับได้นะ สามารถมองได้ด้านกว้างนะคะ ในช่องกว้างช่องแคบนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะ ว่าจะอยู่ในระดับไหนนะคะ ค่ะในส่วนของเกียร์นะคะของเจ้า RS คันนี้นะคะ ก็จะมีตัว Paddle Shift มาให้นะคะ ซึ่งจะสามารถปรับได้จากพวงมาลัยตรงนี้นะคะ เพิ่มความสนุกในการปรับเกียร์ได้เองโดยที่แบบว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมได้นะคะ ลูกค้าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามีลูกเล่นมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว RS คันนี้ค่ะ ด้านหน้านี้ค่ะลูกค้าอีฟบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เบาะคันนี้นะคะจะเป็นเบาะนะคะ เบาะผ้าตัดด้วยด้ายส้มนะคะ จะมีลวดลายออกสีส้มนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าตัดกันแล้วแบบว่าเหมาะเลยสำหรับตัว RS นะจะไม่ดำสนิทนะคะ จะมีลายส้มบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องตรงนี้นะคะ ช่องนะคะ เก็บของเนี่ยก็จะมีมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถเก็บโทรศัพท์นะคะ เอกสารนะคะ หรือว่าจะเป็นของใช้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถวางได้นะคะ ลูกค้าใน rate ผ่อนของเขานะคะอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะทำไมถึงอยู่ใน rate ผ่อน 7,000 นี้นะคะ ก็คือเรานะคะมีโปรช่วยผ่อนนะคะ 6 เดือนแรกหรือครึ่งปีด้วยกันนะคะ ลูกค้าสามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้เลยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นโปรช่วยผ่อน 6 เดือนนะคะ rate ผ่อนก็อยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดไม่ได้อยากได้เลยผ่อนนะคะ ก็เราจะมีโปรที่ 2 นะคะ จะเป็นโปรชุดของแถม 9 อย่างด้วยกันลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นที่ 1 หรือโปรโมชั่นที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้นะคะอีฟก็ขอจบนะคะ การรีวิวแจ๊สคันนี้นะคะ แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีฟจะเอารถคันไหนมาแนะนำให้ลูกค้าอีกฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ